มาเย็บไส้ไก่ทำห่วงกระดุมกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะตัดผ้าเกณฑ์เฉลียงนะ เราก็จะตรงนี้นะคะเป็นผ้าเกณฑ์ตรง แล้วอันนี้เป็นผ้าเกณฑ์เฉลียงนะคะ เราจะตัดผ้าเกณฑ์เฉลียงก็ตามจำนวนที่นักเรียนจะใช้เลยนะคะ ครูก็จะตัดประมาณ สองจุดห้า เซน ตัดเสร็จแล้วนะคะสำหรับผ้าเกณฑ์เฉลียงประมาณ สองจุดห้า เซนนะ ก็ขึ้นอยู่กับนักเรียนด้วยนะคะว่าอยากตัดไซส์อยากทำเป็นไส้ไก่เล็กไส้ไก่ใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไส้ไก่เล็กนะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปเย็บกันค่ะ มาเริ่มทำการเย็บนะคะ ก็เราก็จะพับทบไปแบบนี้นะคะ พับทบแล้วก็ดูริมผ้านะคะ ริมผ้าตัวฝั่งทบเนี่ยให้อยู่ฝั่งขวามือนะ ตัวทบของอันเนี้ยครูก็จะเสมอกับตัวขีดหรือตัวขอบตีนผีก็ได้นะคะ ตอนที่เราเริ่มเย็บนะ เราก็ ให้ตะเข็บเขานะคะ เล็กๆหน่อยหนึ่ง แล้วก็เปิดปากให้เขา แบบเหมือนเป็นร่องน้ำที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ ค่อยๆบีบให้เล็กลงเล็กลงนะ เพราะว่าเวลาเรามุดเนี่ยเราจะมุดได้นะคะ ครูเย็บเสร็จแล้วนะคะ สังเกตได้ว่าครูจะเหลือด้ายอันเนี้ยไว้นะคะ เพื่อเอาไว้ดึงข้างในนะ แล้วก็เปิดปากให้เขาเปิดปากกว้างๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเจียนเป็นไส้ไก่นะคะ เจียนก็เจียนใหญ่กว่าที่เราเย็บสักนิดนึงก็ได้นะคะ จริงๆก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราอยากได้ไส้เขาอ้วนไหม ไส้เขาตันไหมนะคะ ตัวตัวไส้ไก่ของเรานะคะ ถ้าไส้ไก่ของเราแน่นแล้วก็แข็งนะคะ เวลาเราไปเย็บดัดเป็นโค้งของรังดุมนะ ก็จะสวยแล้วก็ จะแบบแข็งแรงด้วยนะคะ ครูก็จะเหลือประมาณนี้นะ นะคะ อ่ะ ครูก็จะเหลือตัวไส้ข้างในอ่ะไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวไส้ไก่ของครูก็จะประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราอ่ะมาทำการตลบไส้ไก่กันนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะค่อนข้างที่จะใช้แบบใช้ความอดทนนิดนึงนะคะ เพราะว่า เอ่อ ไส้ไก่ของเราอ่ะจะเป็นไส้ไก่ที่แน่นมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้กำลังมือนิดนึง อุปกรณ์ของเราก็จะมีเข็มก้นทองนะ เข็มก้นทองก็ จะมัดเลยนะคะ สอดเข้าไปแล้วก็มัดเลย อ่า มัดนะคะ แล้วก็เราจะทำการมุดนะคะ มุดเข้าไปเลยนะ มุดเข้าไป แล้วตัวเนี้ยพอเขาใกล้จะสุดแล้วนะคะ ก็เขาก็จะค่อยๆมุดเข้าไป อันนี้จะต้องใช้เวลานิดนึงนะทุกคน เห็นไหมคะ อ่า ตัวเนี้ยเขาเริ่มมุดเข้าไปแล้ว เห็นไหมคะ อันเนี้ยเขาเริ่มมุดเข้าไปแล้ว ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนเขาจะเจอ เจออีกฝั่งหนึ่งนะ มัดจนด้ายขาด มัดจนด้ายขาดนะคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงตรงนี้แหละนะ แต่ด้ายขาดซะก่อน มีวิธีการยังไงนะคะ ครูก็จะแก้ปัญหาโดยการที่ สงสัยดึงแรงไปหน่อย ครูจะเลาะฝั่งที่เขาใกล้จะถึงนะ ครูจะเลาะตรงนี้เลย สละเรือ ได้ค่ะ อ่ะ ครูก็จะเริ่ม งานผ้าของเรานะคะ เป็นงานที่แบบอะไรก็เกิดขึ้นได้ เขาโผล่ขึ้นมาละค่ะ เอาเท่าที่ได้นะคะ ถ้าเกิดไม่มั่นใจก็อาจจะใช้ได้สามเส้นสี่เส้นก็ได้นะคะ นี่ อ่ะ นะคะ ก็ได้แล้วนะคะสำหรับ ไส้ไก่เล็กมากนะคะ ไส้ไก่เล็กมากเห็นไหมอ่า ประมาณนี้นะคะ นิ้วมือครูนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีความแน่นเวลาเราไปทำเป็น ตัว รังดุมกับอ่าเวลาเราไปทำเป็นตัวรังดุมของกระดุมนะคะ เขาก็จะแน่นสวยเล็กเรียวแบบนี้เลย สวยงามนะคะ ตามท้องเรื่อง ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ เพื่อนๆสามารถกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscriber นะคะ ให้กับครูโอสารพัดนึกนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ